กลางดึกที่ผ่านมานะครับมีเหตุไฟไหม้อาคารพาณิชย์อยู่ในพื้นที่บ้านขามเรียงตำบลขามเรียงนะครับติดกับถนนท่าขอนยางขามเรียงจังหวัดมหาสารคามนะครับซึ่งบ้านต้นเพลิงเนี่ยเป็นร้านโพเจริญยนต์ไฟไหม้อย่างรุนแรงและช่วงที่ไฟไหม้เนี่ยลมแรงมากเลยนะฮะเรียกว่าเสียหายไปทั้งหลังแล้วก็ยังลามไปติดห้องข้างเคียงเสียหายไปบางส่วนด้วยใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆถึงจะสามารถสกัดเพลิงเอาไว้ได้คุณผู้ชมดูภาพความเสียหายนะฮะ
ค่ะ กลุ่มควันคละคลุ้งเลยนะคะ
แล้ว ในที่เกิดเหตุเนี่ยมีผู้เสียชีวิตสามคนฮะ พ่อแม่ลูกเลยนะฮะทั้งสามคนแล้วลูกเด็กเนี่ยยังอายุแค่แปดเดือนอยู่นอนเสียชีวิตกันอยู่สามคนบนกันศาสตร์ชั้นสองครับในเบื้องต้นจากการสอบสวนเนี่ยก็คือก่อนเกิดเหตุมีเสียงดังเปรี้ยงมาจากชั้นล่างจากนั้นมีกลุ่มควันดำแล้วก็เปลวไฟลุกไหม้ขึ้นมาอย่างรวดเร็วเพราะว่าร้านเนี่ยเป็นร้านซ่อมรถจักรยานยนต์มันมีคราบน้ำมันไง
อืม
เป็นเชื้อเพลิงอย่างดีนะครับไฟก็เลยไหม้รุนแรงจนถังแก๊สในร้านก็ระเบิดอย่างแรงไปด้วยนะครับคนที่อยู่ข้างบ้านในที่เกิดเหตุคุณเวียนนะครับบอกว่านอนอยู่ชั้นล่างก็เอาลูกกับภรรยาเนี่ยออกมาจากบ้านสักพักหนึ่งได้ยินเสียงระเบิดนะครับแล้วก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือของคนที่อยู่บ้านข้างๆ
ค่ะ อืม อา
ก็คือบ้านเกิดเหตุเนี่ยแต่เขาบอกว่าเข้าไปช่วยไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะว่าโหไฟมันไหม้แรงมากแรงระเบิดแรงมากลองฟังคุณเวียนคนข้างบ้านเนี่ยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
ค่ะ
ไฟแห้งขึ้นปุ๊บ เขาเจ้าก็เอิ้นให้ซอย ผมก็แล่นวนไปวนมาเนี่ยสิบกว่านาทีบ่มีคนน่ะ บ่มีคนเลยครับช่วงตีสอง ผมก็แล่นวนอยู่นี่สิบกว่านาทีเกือบสิบห้าละเพราะว่าซอยอ้อยแด้ซอยโบดแด้ วันนี้มันระเบิดออกมาแห้งใส่ประตูเหล็กนะครับระเบิดออกมาแห้งรถแท็กซี่ผมก็จอดอยู่นี่ผมเอารถขยับรถลูกเมียผมก็ออกมาแล้วมานั่งรอข้างนอก ระเบิดอัดประตูเหล็กมาใส่รถคันนี้ผมไปดึงประตูเหล็กหัน มันบ่เปิดครับ แรงอัดเข้ามาปุ๊บผมก็ แห้งผมก็มิแต่ยืนเบิ่งซื่อครับ ช่วงนั้นเสียงคนในเอิ้นให้ซอยก็เงียบไปแล้วครับ
ส่วนผู้ที่เสียชีวิตนี่ก็คาดว่าตอนที่เกิดเหตุน่าจะอยู่บนชั้นบนของอาคารพอรู้สึกตัวเนี่ยว่าไฟไหม้ก็พยายามหนีขึ้นหนีออกมาจากชั้นบนทางด้านหน้าของอาคารเนี่ยนะฮะแล้วก็กระโดดลงมาทีนี้ไฟคงไหม้รุนแรงมากก็เลยหนีไม่พ้นฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ คือออกก็ออกไม่ได้ ลงก็ลงไม่ได้ค่ะ
ใช่เสียชีวิตอยู่บนกันศาสตร์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่เนี่ยนะฮะระหว่างชั้นหนึ่งกับชั้นสองนะฮะสาเหตุตอนนี้เจ้าหน้าที่จะต้องสอบสวนต่อแล้วก็ยังประเมินความเสียหายไม่ได้นะฮะ
อืม ค่ะ